นักโทษเทวดาหนาวพบหลักฐานสำคัญการนำผู้ต้องขังออกไปนอกเรือนจำไม่ขออนุญาตศาลโทษจำคุก ยี่สิบ ปี นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความระบุว่าชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์พบหลักฐานสำคัญเป็นกฎกระทรวงยุติธรรมที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายราชทัณฑ์เมื่อครั้งนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุชัดเจนว่าการนำผู้ต้องขังตามหมายศาลออกไปนอกเรือนจำนั้นจะต้องขออนุญาตจากศาลก่อนการนำนักโทษออกจากเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตจากศาลเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหลายสถานคือเป็นการฝ่าฝืนหมายขังของศาลเป็นการผิดกฎหมายทั้งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากฎกระทรวงยุติธรรมและประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งมีโทษจำคุกถึงยี่สิบปีเกิดผลทางกฎหมายว่านักโทษที่ออกไปจากเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตจากศาลนั้นไม่ได้ถูกจำคุกตามคำพิพากษาจึงไม่สามารถได้รับประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่มีสิทธิ์ได้รับพักโทษตามกฎหมายราชทัณฑ์ด้วยดังนั้นนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์จึงเตรียมที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอให้ศาลทำการไต่สวนและออกหมายจับนักโทษมาขังไว้ตามหมายของศาลต่อไป